คราวนี้คุณตาจะพาตะลอนลงใต้ เป้าหมายก็คือจังหวัดระนอง ติดตามดูนะครับ เครื่องของเราออกตามเวลา 11 โมง ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที แต่คราวนี้เราถึงสนามบินระนองก่อนกำหนด 10 นาที จากนั้นเราก็นั่งรถตู้ไปยังท่าเรือเพื่อเดินทางต่อไปที่เกาะ 3 วันแรกของการมาเที่ยวคราวนี้เราจะพักที่เกาะพยาม เรานั่งสปีดโบ๊ทมาใช้เวลา 45 นาทีก็ถึงเกาะ อากาศดีมาก ฟ้าใส เราจองห้องพักที่ เดอะบลูสกาย รีสอร์ท เกาะพยาม ซึ่งเป็นแพ็กเกจ 2 คืน 3 วัน รวมอาหาร 6 มื้อ และก็ค่าเรือสปีดโบ๊ทไปกลับ ถือว่าราคานี้ถูกมาก เราเริ่มอาหารกลางวันมื้อแรกตอนบ่าย 2 โมง เสร็จแล้วก็พักผ่อนที่รีสอร์ทจนถึงเวลา 5 โมงเย็น ในโปรแกรมก็จะมีการพาเราออกไปเที่ยวที่หินทะลุ และก็ดูนกเงือก โดยทางรีสอร์ทบริการเป็นรถแทรกเตอร์ พาเราไประยะทางก็ไม่ไกลกัน ระหว่างทางที่ไปก็จะเป็นสภาพของชุมชนชาวเกาะ มีสวนยางประปราย ไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวมากนัก ที่หินทะลุนี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของเกาะพยามที่นักท่องเที่ยวมาถึงก็ต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหน ตอนที่เราไปถึง บริเวณหินทะลุ เป็นจังหวะดีที่เป็นช่วงน้ำลง เราก็เลยสามารถที่จะเดินเข้าไปถ่ายรูป ตามมุมต่างๆได้ อ่าวที่เห็นอยู่นี้ มีชื่อเรียกว่าอ่าวเขาควาย เพราะจะเป็นลักษณะที่เว้าเข้ามา โดยมีแนวเขาโอบทั้งสองด้าน ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 ตอนเย็น แดดอ่อนๆ มีลมพัด เล็กน้อย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวพาเด็กๆมาเล่นน้ำกัน ประปราย ถัดจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็พาเรามาดูนกเงือกมาถ่ายรูปนกเงือก ซึ่งนกเงือกพันธุ์ที่เราเห็นนี้ เป็น1ใน13สายพันธุ์ ที่มีชื่อว่านกเงือกดำ ตามข้อมูลของทางการบอกว่านกประเภทนี้ จะ อาศัยอยู่ตาม ป่าภาคใต้ป่าพรุครับแล้วก็อยู่ในภาวะที่ใกล้สูญพันธุ์ พอดีชาวบ้านนี้เขาก็เอากล้วยมาเลี้ยงไว้ ให้นกบินลงมาแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูป พอใกล้พบเราก็กลับไปยังรีสอร์ทเพื่อพักผ่อนก่อนที่จะรับประทานอาหารเย็นที่ทางรีสอร์ทจัดไว้ให้ต่อไป
ยำ มีกุ้งผัดบรอกโคลี ปลาหนึ่งตัว อันนี้ปูไข่ ในปูนิ่มแล้วก็มีกุ้ง โอ้โหอาหารทะเลทั้งนั้น พวกนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจนะครับ
6 มื้อ
ทั้งหมดเนี่ย
6 มื้อ
3 วัน 2 คืน 6 มื้อ
อาหาร
อ๋อเดี๋ยวชิมก่อนนะครับ รสชาติเป็นยังไง
เช้าวันรุ่งขึ้น เราก็ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้น บรรยากาศเงียบสงบ น้ำก็ยังลงอยู่ จะเห็นชายหาดกว้าง อากาศบริสุทธิ์ เหมาะแก่การเดินเล่น ก่อนที่จะทานอาหารเช้าต่อไป พอทานอาหารเช้าเสร็จ แดดยังไม่แรงนัก เราก็มีโอกาสได้เดินสำรวจบริเวณรอบๆของรีสอร์ท เดอะบลูสกายรีสอร์ทนี้เป็นรีสอร์ทแห่งแรกที่ตั้งบนเกาะนี้เมื่อประมาณ 15 ปีกว่ามาแล้ว ก็เลยได้ทำเลที่สวย อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือเท่าไหร่ ช่วงนี้พอถึง 11 โมงกว่าน้ำก็เริ่มขึ้นเกือบเต็ม เราก็เลยไปพายเรือแคนูสำรวจตามบริเวณลำคลองที่ผ่านเข้าไปดูป่าโกงกาง น้ำค่อนข้างใสเพราะว่าที่นี่น้ำจะขึ้นและลงวันละ2รอบ ก็เลยไม่มีน้ำขัง พอน้ำขึ้นมาน้ำทะเลก็จะใสมาก จะมีฝูงปลาเล็กๆให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็มีแขกที่มาพักรีสอร์ทอยู่ข้างใน ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้มีแขกพักเต็มทุกคืนมาคราวนี้ตั้งใจจะมาพักผ่อน จริงๆก็ไม่ค่อยได้มีโปรแกรมไปไหน หลังจากที่ออกกำลังพายเรือและลงน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาอาหารกลางวันอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นมื้อกลางวันวันที่2นะครับ รายการอาหารเขาก็จะเปลี่ยนไปทุกมื้อ วันนี้ก็จะมี ปลาหมึก ผัดไข่เค็ม มีกุ้งชุบแป้งทอด เฟรนช์ฟราย แล้วก็มียำถั่วพลู แล้วก็แกงเขียวหวาน โอ้โห นี่คุ้มทุกมื้อจะมีรายการอาหารใน4อย่าง เดี๋ยวขอชิม อย่างแรกเลย แกงเขียวหวาน เพราะว่า มันจะวัดฝีมือ อาหารไทยก็ตรงนี้ เขียวหวานไก่ อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยว ชิมปลาหมึกหน่อย สดไหม ตอนแรก กะว่าจะไปทานข้างนอก แต่พอชิมอาหารที่นี่แล้ว ก็ต้องบอกว่าเราทานที่รีสอร์ทเนี่ยดีที่สุด น่าจะอร่อยกว่าที่อื่น
ประกอบแล้วก็เสียบปลั๊ก น้ำเก๊กฮวย
ขอทานละ น่าจะเป็น ไอศกรีมดอกอัญชันสีม่วง แล้วก็โรยหน้าด้วยฟรุตสลัด หวานมันกำลังดี ตัดด้วยรสชาติของฟรุตสลัด ชื่นใจอากาศร้อนๆ หลังอาหารกลางวันตอนบ่ายพักผ่อนเล็กน้อย ก็ถึงเวลาออกไปตระเวนดู สถานที่ที่เรายังไม่ได้ไป โดย เราเช่ารถสกายแล็บไป 3 ชั่วโมง แห่งแรกที่ไปแวะก็คือ ที่โบสถ์ กลางทะเลนะครับ เป็นโบสถ์ พุทธศาสนา ก็ถือโอกาสมาไหว้พระซะเลย เราจะต้องเดินตามสะพานเนี่ยเข้าไปประมาณ 300 ถึง 400 เมตรนะครับ ก็ออกกำลังไปด้วย ถัดไปเราก็ไป ที่ที่นักท่องเที่ยวแนะนำแล้วก็ คนส่วนใหญ่ก็มักจะมาถ่ายรูปกัน เพราะว่าจะมีลักษณะพิเศษ โดยร้านค้าและก็เรือที่เขา ตั้งแสดงเอาไว้เนี่ยล้วน ทำจากเศษไม้ ต่างๆที่เก็บได้จากหาด หรืออาจจะซื้อเพิ่มเติม
<chuckles> สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีชื่อว่าฮิปปี้บาร์ วันที่ 3 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เกาะ เราก็ตื่นสายหน่อยแล้วก็ทานอาหารเช้าเสร็จ ประมาณ 11 โมงก็เช็คเอาท์จาก โรงแรมเพื่อนั่งสปีดโบ๊ท กลับเข้าฝั่งระนอง มาถึงระนองเราก็ต้องลองอาหารใต้ อาหารพื้นเมือง แล้วไปทานกลางวันที่ร้านคุณลิ้น วันนี้เราสั่งอาหารมา 3 อย่าง มี แกงส้มไข่ปลาริวกิว แล้วก็ปลาลุมพุกลุยสวน แล้วตบท้ายด้วยใบเหลียงผัดไข่
ทานอาหาร กลางวันเรียบร้อย แล้วก็เดินมาที่บ่อ น้ำร้อน รักษาวาริน เมื่อกี้ลองไปแช่แล้วรู้สึกจะไม่ไหวร้อนร้อนมาก นี่ก็คือบ่อใหญ่ จะเห็นว่ามีไอ้น้ำ ยินดีต้อนรับบ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินบ่อพ่อเทศบาลเมืองระนอง บรรยากาศที่เห็นก็ร่มรื่นดี
พอได้เวลาเราก็มาเช็คอินเข้าที่พักสำหรับคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ คราวนี้เราเลือกพักที่ โรงแรมฟาร์มเฮาส์ ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง มีถนนคนเดินอยู่หน้าโรงแรม สถานที่ห้องหับสะอาดสะอ้านดี พอตกเย็นเราก็ขับรถออกมา ดูตัวเมืองระนอง ก็จะเป็นถนนเล็กๆ เพื่อผ่านไปถ่ายรูปในที่ จุดสำคัญสำคัญ 2-3 แห่งแล้วก็ไปหาอาหารเย็นทานกัน มื้อเย็นเราเลือกไปนั่งที่ร้านเคียงเล ซึ่งอยู่ใกล้กับท่าเรือระนอง เพื่อทานอาหารทะเลแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน อาหารที่สั่งก็มีกุ้งแชบ๊วยอบวุ้นเส้น ปูจักจั่น แล้วก็อส่วนกระทะร้อน 3 อย่าง เช้าวันที่ 4 หลังจากทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จ เราก็ขับรถมุ่งขึ้นทางทิศเหนือ ไปสู่อำเภอกระบุรี เป้าหมายก็คือจะไปเที่ยวที่วัดสุวรรณคีรี ซึ่งเป็นวัดที่สร้างในรูปแบบของพม่า ดูจากในรูปแล้วสวยงามมาก เดี๋ยวไปดูของจริงว่าจะเป็นอย่างไร ถนนที่เราขับรถไปนั้นในช่วงออกจากตัวเมืองถนนจะดีมาก เป็น4เลน อยู่ระยะหนึ่ง มีรถน้อย ขับอย่างสบายๆ ชมทิวทัศน์ไปก็จะมีช่วงโค้ง มีขึ้นเขาบ้าง ลงเขาบ้าง สลับกันไป ใช้เวลาเพียงชั่วโมงนิดๆก็ถึงที่วัด แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะพอมาถึงที่วัดเห็นเจดีย์แล้วสวยงามมาก ตัววัดนั้นตั้งอยู่บนเนิน เมื่อมองไปรอบๆก็จะเห็นทิวทัศน์ทั้งทางฝั่งของไทยเอง และก็ทางฝั่งของพม่า องค์เจดีย์นั้นสร้างเรียนแบบสถาปัตยกรรมของเจดีย์ชเวดากองที่พม่า และก็มีพระธาตุอินแขวนจำลองอยู่ด้วย
ที่เลียนแบบพระธาตุอินแขวน
คอคอดกระหรือกิ่วกระนั้นเป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรมาลายู อยู่ในเขตบ้านทับหลี ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ต่อมาเราก็ได้แวะที่สุสานรถไฟ อำเภอละอุ่น ที่แห่งนี้เคยเป็นสุสานที่ฝังศพของเชลยศึกและก็ทหารญี่ปุ่นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร
เห็นไหมเห็นไหม
ก่อนกลับเข้าเมืองระนอง เราได้ผ่านน้ำตกปุญญาบาลซึ่งอยู่ริมทาง ปรากฏว่า ธารน้ำนั้นแห้งมีน้ำน้อยมาก จุดสุดท้ายที่เราเยี่ยมชมในวันนี้ก็คือบ้านร้อยปีเทียนสือ ซึ่งเป็น แหล่งเรียนรู้ศึกษา เชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดระนอง เป็น บ้าน สถานที่ตั้งของคหบดีในเมืองระนอง ที่ยังเก็บรักษาของเดิมๆเอาไว้
บ้านหลังนี้มีมาแล้ว100 กว่าปีแล้วฮะก็ราคานิยม ตั้งแต่ชุมชน ดังนั้นก็คือ เที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวของชุมพรระนองในตอนนั้นก็คือท่านผอ.วิทยาแก่นแก้วก็เอาสินแสมาทำพิธีขอให้ก่อน ก็เลยตัดสินใจเปิดเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมานี่เอง ก็ปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน นะเป็นอย่างมากไม่ว่าเป็นกิจกรรมรถสองแถวไม้นะซึ่งเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเมืองระนอง
วันที่ 5 ที่เป็นวันสุดท้ายที่ระนอง เราก็เช็คเอาท์ตอนสายๆ เพื่อจะไปสนามบิน ทางผ่านเราก็แวะเข้าไปดูภูเขาหญ้า ซึ่งขณะนี้ หญ้าแห้งสนิท ไม่มี นักท่องเที่ยวเลย จากนั้น เราก็ตรงสู่สนามบินเพื่อ ทำการเช็คอินแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้คราวหน้าจะพาไปตลอนที่ไหน ก็ติดตามกันต่อไป คราวนี้ลาก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ